รีวิวขนมหน่อไม้ครับ ขนมไทยโบราณ มีใครเคยกินบ้าง
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าขนมหน่อไม้ ตอนแรกคิดว่าขนมกล้วย
ข้างในมันเป็นหน่อไม้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ขอแกะดูก่อนนะเนี่ยเขาก็จะห่อมาเหมือน ตอนแรกอะหน้าตามันคือเหมือนขนมกล้วยเราก็คิดว่าขนมกล้วย แต่เขาเขียนว่าขนมหน่อไม้นะครับทุกคน
ห่อหมกหน่อไม้หรือเปล่า
เออ อาจจะเป็นแบบว่าพวกแอปพวกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ยเป็นหน่อไม้จริงๆ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่เคยกินน่ะ
เฮ้ย
เคยกินปะ
เออ ก็เพิ่งเจอด้วยกันเนี่ย
ไปแกะดู
เฮ้ยแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ยมันจะเข้ากันเหรอขนมหวานกับหน่อไม้อะเหมือนหน่อไม้ดองเลยอะ
มันเป็น มัน มันเป็นซาลาเปา เหมือนซาลาเปาไส้หน่อไม้ปะ
เหรอเราชิม
ไม่
อืม
ทำไมทำหน้างั้นนะ
เฮ้ยมันหวาน
แล้วมันเข้ากันเหรอ
แล้วมา มีความกลิ่นเหมือนมันมันเป็นดอกเหมือนหน่อไม้ดองแต่มันไม่ได้แบบกลิ่นแรงขนาดนั้นน่ะ
เอากินแบบหน่อไม้ดองด้วยเหรอ
เออเหมือน เคยกินผัดหน่อไม้ที่มันหวานหวานป่ะ
อ่า
มันจะเป็น feel แบบนั้นเออแต่ไอ้ขนมไอ้เนี่ยแป้งมันอะหวานหวานหอมมากแบบไม่ได้หวานเจี๊ยบนะหวานแบบพอดีมากอะเฮ้ยแปลกอะเพิ่งเคยกินอะ
ผัดไข่อะนะ มัน มันโอเคใช่ไหม
โอเคอ่ะลองชิม
เอาดีๆ
จริงๆ
<laughs>
ครั้งแรกอะขนมหวานที่ใส่หน่อไม้ไม่น่าเข้ากันเลยเข้ากันเฉย
มัน เอาจริงๆมันคล้ายๆไอ้ขนมกล้วยอ่ะ
เออ
อืม อืม
มันเข้ากันเฉยเลยเนาะ
อืมมันมีความกรึบๆของหน่อไม้
อืม
หวาน เค็มๆนิดๆเออเฮ้ย
แล้วก็มีกลิ่นหน่อไม้แทรกเข้ามาแค่นิดเดียวอ่ะแต่ว่ามันก็รู้ว่ามันเป็นกลิ่นหน่อไม้แต่มันดันเข้ากับขนมหวานเฉยเลยอ่ะ
มันดี อืม เนี่ย
นี่
เขาบอกว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังของบ้านโป่ง
นี่ร้านสวยมากนะครับขนมกัญญา
ขนมกัญญา นะฮะ จริงๆอ่ะ เราตั้งใจมาเราจะอยากกินอันนี้คือขนมขี้หนูเพราะว่าแถวบ้านเรามันหากินยากมากแล้วไม่รู้ว่าที่อื่นยังมีหรือเปล่าแต่นี่
<laughs> อืม
ก็แปลกดีมีใครเคยกินบ้าง ขนม
หน่อไม้
หน่อไม้จ้ะ ทีที่น้องรู้ไหมว่า
พี่เปิ้ลบอกอ่ะ
ข้างในข้างในมีเบดูให้ดูข้างในว่ามันเป็นแบบว่า
เป็นหน่อไม้เลย
เป็นหน่อไม้
แปลกตามากอ่ะไม่เคยเห็นไม่เคยกินด้วย
แล้วแล้วเห็นเขาบอกว่ามีเฉพาะหน้านี้หน้าฝนอย่างเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ ขนมหน่อไม้เนี่ยมีเฉพาะหน้าฝน แล้วก็มีที่นี่ที่
อืม
คือพี่
เดียว
เป็น signature ของร้านนี้เลยไม่ไม่
เปิ้ลเคยกินกันแล้วเหรอ
พี่ดูรายการครัวคุณต๋อย
ไม่กิน
อ๋อ
อันนี้มาตามรอยใช่ไหมมาตามรอย
นึกว่าเคยกินแล้ว
เฮ้ยเจ๋งอ่ะเพิ่งเพิ่งเคย
เดี๋ยวขอชิมขอชิม
ขนมหน่อไม้ขอชิมกัน
กิน
ขอชิมนิดนึงนะคะ
ก่อนเลยค่ะ
เอาเลยแล้วรสชาติมันแบบ พี่ต้องเอาปะ
มันไม่น่าเข้ากันแต่มันเข้ากันเฉยเลยอ่ะ
อืม มันก็เหมือนกินขนมกล้วยแหละ แต่ว่ามีไส้หน่อไม้ก็แบบมีแบบกรุบๆไม่หวานมากด้วยเขาทำรสชาติดี
เป็นไงพี่เปิ้ล
อร่อยอร่อย
อร่อย แต่ยังไงในเนี้ยก็มีความเป็นมะพร้าวอยู่ดี
อืม
เพียงแต่ไม่ได้ใส่กะทิเนาะ เป็นเนื้อมะพร้าว
อืม
เออ
หวานหวานกำลังดีอ่ะหอมหอม
หอมมัน มันตัวหน่อไม้
เออมันมันอ่ะมันมันจากอะไร
อืม
ตัวหน่อไม้
ทำไมรู้สึกว่ามันมันทั้งอ๋อแป้งเขาอาจจะผสมกะทิก่อนที่จะเอา
หน่อไม้มันดูแบบ
ถูกต้องถูกต้อง
มาคลุกเนาะ
อืม
เนาะ
ใช่
จนมันใสๆแบบนี้
ไม่แต่ชอบพอมีหน่อไม้กินแล้วมันเคี้ยวมันดูรู้สึกว่า
โคตรจะ signature
มันกรุบ
มันกรุบ
มันมันมี
กรุบ
กรุบมันกรุบกรุบ
เหมือนมะพร้าว
texture
ใช่ไม่ใช่เออใช่แต่มันไม่ใช่มะพร้าวทั้งหมดมันดูกรุบกรุบอะไรอย่างเงี้ย
อ่อน เออ เออ มันแปลกดี
อืมอร่อยอ่ะ
ใครเป็นคนคิดวะ
น่าจะใส่แป้งมัน
<laughs>